ตอนนี้อยู่ที่ไหน
May I have your attention, please? The baggage space will be crowded just before we arrive. Please pick up your baggage and get ready to get off before the train arrives at your stop.
แม่ หลับไปแล้ ว แม่เห็น ซากุระตลอดทางจนเหนื่อยหลับไปแล้
If you do not remember the combination number of the lock,
ว ขึ้นไปก่อนเลย
Okay. So this is the wheelchair space.
ล็อกล็อกล็อกแล้วแม่ก็พี่หนังให้ ตอนนี้อยู่ไหน
お待たせいたしました。各駅停車、大月行き、まもなく発車いたします。
次は都留文化大学前。
そばにそばにいるよ。怖がっても悔しがっても今は今しかない。進もう。
ありがとうございます ไปตั้งนี้ตรงไปอันนี้ออกหน้าไปแล้ว ありがとうございます ตะวันตกดินแล้ว ดอกซากุระจะถ่ายยังไง
どんなこんなんだって
เป็นใบละ
มันทายแต่อี้อะนะ
いいよ。
บอพอตะอีโดพอปุ่นโดพอปุ่นโด
声を上げてよ。
มอกอมอกอ
逃げないよ。
ถ่ายดอกผักกาดกับพอต้องลงไปได้มากะ
そんな強く
แล้วน้องจะลงไปถ่ายได้จะได
はなれないけどちゃんと
น้องอยากลงไปถ่าย บ่ต้องกำเออ แบมืออ้าอ้ามือ
踏みしめる。
ถ่ายกว้างๆไปก็ได้พี่เดี๋ยวน้องไปแคบเอา
そう人生は回って
ถ่ายไกด์กันนะคะ ไกด์กำลังแยงถ่ายรูปค่ะ
ゆく。色とりどり
มีอีกาบินไปปุ้น
の
ค่ะ มันบอกว่ากาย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 แล้ว
日常で止まる時も進
ชมดอกซากุระ
む時もずっと
ซึ่งบานไปแล้ว
そばに
ร่วงโรยแต่ก็
そばに
ยังมีงานเทศกาลอยู
いるよ。
่ มีทุกอย่างที่อยากกิน
怖がっても
และ
悔しが
เงินไม่มีแล้วจะกินยังไง
って今は今しかない。
เงินไทยหมดเหลือไม่ถึงวันหัวนื้อละ
進もう。
อ๋อซากุกาจิแปลว่าเอาร้อนๆ เขาก็มาซื้อนั่งทานกันแบบนี้ใต้ต้นซากุระ ซึ่งใกล้จะมืดแล้วนะ แล้วก็มาเข้าอย่างในพูดแน่มัน เอ้าเอ้าซอยดีๆก็บ่ไป โอ้ พอดูก็กุมันลิงแกอีนะ
ถึงมันตีเป็นอย่างเพราะมันเคยยุ่งอีแต่บ่ะเขาไปพักเอา